สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาน้องๆมาปักปลายเสื้อนะคะ ก็จะเป็นลายดอกแบบนี้นะคะ ไหมที่เราใช้นะคะ พี่จะใช้ไหมสี่เส้นนะคะ เริ่มจากให้น้องๆปักขึ้นมานะคะ ดันไปข้างหน้านะคะ อันนี้เราจะได้ดอกที่หนึ่งแล้วนะคะ เราจะปักทั้งหมดนะคะ สามนะคะ สองค่ะ แล้วก็สามนะคะ แล้วก็จะปักลงมาค่ะ ถอยลงมาประมาณสัก หนึ่งถึงสองเซนก็ได้นะคะ หรือว่าแล้วแต่น้องๆชอบค่ะว่าจะเอาสั้นหรือว่ายาวนะคะ แล้วเราก็จะใช้ปลายเข็มนะคะ ลอดใต้ไหมนี้นะคะ จากนั้นก็ปักลงไปนะคะ แล้วก็ให้น้องๆปักขึ้นมานะคะ มุมซ้ายนะคะ มุมซ้ายนะคะ อาจจะห่างกันนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ใช่จุดเดิมนะคะ แล้วเราก็จะปักไปทางซ้ายก่อนค่ะ ปักลงไปแล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมาเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะปักไปทางขวาค่ะ ปักลงไปแล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมานะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ปักขึ้นมาค่ะ ปักขึ้นไปนะคะ ถ้าน้องๆดูแล้วงงนะคะ เดี๋ยวดูวิธีนี้นะคะ ปักลงไปค่ะ แล้วก็ปักขึ้นมาใหม่ แล้วก็ปักลงไปนะคะ แล้วก็ค่อยปักขึ้นมาแบบนี้ก็ได้นะคะ ทำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าน้องๆปักไปได้สักพักแล้ว เริ่มจะคุ้นเคยแล้วนะคะ ก็จะพี่ก็จะมาให้ดูวิธีการปักให้เร็วขึ้นนะคะ วิธีการปักให้เร็วขึ้นนะคะ ก็คือว่า เมื่อปักแบบนี้ได้แล้วนะคะ ให้น้องๆปักลงไปแล้วก็ปักขึ้นมาค่ะ แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เราจะปักลงไปแล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมานะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ ไหมจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนไหมนะคะ ถ้าไหมเราหมดนะคะ น้องๆก็ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักขึ้นมาค่ะ ปักลงไปแล้วก็พร้อมกับปักขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็จะปักไปแบบนี้จนจบเลยนะคะ นี่เราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ การปักผ้ามันก็จะทำให้เรามีสมาธินะคะ จะทำให้เรามีความตั้งใจแล้วก็อยากจะให้เสร็จนะคะ แล้วก็เราก็จะตั้งใจทำนะคะ เราก็อยากจะลุ้นตลอดนะคะ ว่าถ้าหากว่าเสร็จแล้วจะออกมาเป็นแบบไหนหน้าตาเป็นยังไงนะคะ เราจะได้มีกำลังใจในการปักนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมปรบมือให้กับตัวเองนะคะ นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ จะเป็นการปักปลายเสื้อนะคะ ถ้าหากว่าน้องๆชอบก็ลองปักตามดูนะคะ ขอบคุณค่ะ